พ่อใหญ่พี่บ้าปานนั้นว่าบ่แพงแนวกินเฮ้ย
ฮะ
เฮ็ดหยังเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย ยายผีบ้า มาหยังน้อยอย่าง ว่าสิกินลูกชิ้นแซ่บๆอยู่ กินลูกชิ้นตัวยาย
โอ้
เป็นหยังน้อไปไสมาสิไปไสเดี๋ยวนี้
โหมาแต่ทางพุ่นละทางหลังพุ่น
ว่า
เออว่าเป็นตาแสบเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออก็ไคอยู่บ่แซ่บปานใดดอกแต่ว่าก็ไคก็ไม่ดีดปากอยู่ <laughs> อืม
โอ้ย แพงอยู่บ่กินน้ำได้บ่หือ
เฮ้ย ยายเนี่ย มาหาขอกินไปทั่วทีป บ่ให้กินนำเด้อ <laughs> บ่แพงบ่แพงดอกข่อยเป็นคนบ่แพงของเด้ของกินข่อยเป็นคนบ่หวงของกินตัวอืม สิกินบ่
เออ
เออเอาไม่ไม่นี่เนาะไม่นี่เนาะเออมันมันมันบ่แซ่บปานใดดอกแต่ว่าก็กิน
เอาสักไม้เนี่ย เออเออ
มันก็ไข่ก็ไม่ดีดปากอยู่ อืม อืมเดี๋ยวข่อยจะ เลียน้ำจิ้มออกให้เนาะ อืม นะ
โอ้ยข่อยบ่เอาดอก ข่อยอยากกินฮอทดอก
เอา
เออข่อยอยากกินฮอทดอกคุณดอก
เอาฮอทดอกบ่
เป็นตาแสบเออฮอทดอกเป็นตาแสบตัวละเออพ่อใหญ่
ฮอทดอกนี่บ่ นี่บ่
เออล่ะตัวนั้นน่ะ
พ่อใหญ่พี่บ้าปานนั้นว่าบ่แพงแนวกินเฮ้ย
ฮะ
โอ้ข่อยบ่อยากอะล่ะอะเจ้ากินซะเจ้ากินโลด
ฮะ เอาบ่เอาแล้วบ่
บ่บ่ข่อยบ่อยากอะล่ะเออ
ห่วย
ข่อยอยากจะบ่อิ่ม
ซั่นบ่
เออเออข่อยอยาก
โอ้ยบ่เป็นหยังนี่นี่ไม้นี่ก็ได้นี่ไม้นี่ก็ก็ก็ข่อยกินผู้เดียวบ่เป็นหยังดอกข่อยกินบ่เบิดดอกนี่นี่ อืมไม้นี่ก็แซ่บอยู่ ข่อยกินบ่เบิดข่อยกินบ่เบิดเอาแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
เออเออ เออเจ้ากินเจ้ากินเจ้ากินโลดเจ้ากินโลดเออข่อยบ่กินแล้วเอาข่อยไปก่อนเด้อเด้อ
แบ่งกัน สมผืนแล้วเนี่ย เฮ้ยมาหาขอกินน้ำข้นไปเลย อย่าพี่บ้า